สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนเดินเข้าป่าหนีโควิดกันค่ะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายๆ คนที่จากบ้านมาไกลนะคะ เมื่อเห็นคลิปนี้แล้วจะต้องคิดถึงบ้านอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ขอพูดเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะมีเพื่อนๆ หลายคนเป็นคนไทย และฟังภาษาลาวไม่ค่อยเข้าใจนั่นเองค่ะ อาจจะพูดไม่ชัดหรือว่าสำเนียงไม่ได้ แต่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ นี่ก็คือเส้นทางการไปทำไร่ทำนาของชาวบ้าน บ้านของหนูเองค่ะ เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางหลักที่ชาวบ้านใช้ไปทำไร่ทำนานั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะไม่สามารถเอารถอย่างอื่นเข้าไปได้นอกจากรถไถนานะคะ เนื่องด้วยมันเป็นลำธารซึ่งมันมีหินขรุขระนะคะ เราจึงต้องใช้เท้าเดินเอาค่ะ ซึ่งไร่ก็อยู่ไกลมากนะคะ น้องสาวสองคนก็กำลังเดินไปไร่หา เดินจนสุดลำธารแล้วนะคะ ก็ยังไม่ถึงไร่ค่ะ ทีนี้ก็เป็นการเดินขึ้นดอยค่ะ ดอยที่นี่นะคะค่อนข้างจะชันค่ะทุกคน และรอบๆ เส้นทางของเราก็มีหน่อไม้เยอะมากค่ะ ที่เห็นต้นขึ้นมานี่นะคะ ก็คือต้นหน่อไม้นั่นเอง ที่บ้านเขาเรียกว่าหน่อไม้ไหลค่ะ คือมันมีเยอะมากจริงๆ นะคะทุกคน ฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่มีหน่อไม้แล้วก็มีเห็ด มีผักอะไรเงี้ยสวยงามนะคะ เพราะมันเป็นหน้าฝน เดินอีกนิดเดียวเราก็จะถึงไร่แล้วค่ะ พ่อแม่ก็ได้จัดเตรียมกับข้าวไว้ให้แล้วนะคะ กับข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกก็คือกับข้าวฝีมือแม่นั่นเองค่ะ พักผ่อนกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ก็จะถึงเวลาไปช่วยแม่ถอนต้นหญ้าออกจากต้นข้าวนั่นเองค่ะ เพื่อให้ข้าวของเรานะคะเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์และก็สวยงามค่ะ วันนี้นะคะท้องฟ้าค่อนข้างมืดนะคะ ฝนใกล้จะตกค่ะ ที่ไร่ก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นข้าวถ้าประมาณนี้ถือว่าสวยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่สารเคมีอะไรทั้งสิ้นนะคะ ถือว่าเป็นข้าวออร์แกนิกแท้ๆ เลยค่ะ แล้วที่ไร่นะคะ พ่อกับแม่ยังปลูกต้นพริกด้วยค่ะ ทุกคนดู โอ้โห ต้นพริกแบบสวยมากค่ะทุกคนดู พริกแบบดกมากนะคะ สวยจริงๆ เลย ขนาดเราไม่ได้ใส่เคมีอะไรทั้งสิ้นนะคะ เยอะขนาดนี้นะคะ กินยังไงก็ไม่หมดหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเก็บไปขาย ได้ตังค่าขนมไปโรงเรียนก็ยังดีค่ะทุกคน เห็นแล้วก็คิดถึงสมัยตัวเองเด็กๆนะคะ ทำงานช่วยพ่อแม่แบบนี้เราคิดว่ามันเหนื่อย มันลำบาก มันต้องตากแดดตากฝน งานก็หนักนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ คือตอนนี้คิดถึงบ้านมาก คืออยากกลับไปใช้ชีวิตแบบนี้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สะดวกสบาย อาจจะลำบากบ้างเป็นบางครั้งคราว อาจจะงานหนักบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็มีความสุขดีนะคะทุกคน สุขใจที่ได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับพ่อแม่นะคะ ได้แบ่งปัน ได้ช่วยเหลือ ซึ่งที่บ้านเรา